สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ ชม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอเนี่ย
อืม
นะ ท่านเป็นผู้ดูแลรายการนะทุกรายการของเรา นะครับนะ นะถามเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะ ประธานในรายการก็คือผู้จัดนะเออมา แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ
มาเดี๋ยวกดแชร์
กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้
ซ่อนตลอดเลยนะ
อะไร
ไปดึงมาไปดึงมา ด้านเนี้ย
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ด้านเนี้ย ไม่เข้าใจอีก
อะไร
นี่ไงเรา
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ทำเองก็ได้ อืม
นะ มาดูแลรายการทุกรอบ กดแชร์ออกไปเอามีคนถามเข้ามาแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิ ถามเข้ามากี่คนสองคนแล้วเหรอแชร์แล้วมะปรางยี่สิบสอง
เอ่อ เดี๋ยวนะ
ได้รับข้อความจากแอคเคาท์ปลอมเมื่อวันก่อน
แชร์แล้วค่ะ บี สามสิบแปด รุ่นพี่ผู้ชายคิดกับเราแบบไหนคะ คุณอะไรอะชื่ออะไรไม่มีบอก บี เหรอ บี เหรอ ชื่อ บี ใช่ไหมอ่ะ บี
ดีครับเขาคิดดีกับเราอะ
คิดดีเขามาล่ะ ตัวเขามาล่ะนะ
อ่ะนี่แอคเคาท์
เดี๋ยวนะอยู่ไหนอะ
ไม่มีไม่มีไม่เห็นมันไม่ขึ้น อืม
แชร์แล้วมาปราง ยี่สิบสอง ได้รับข้อความจากแอคเคาท์ปลอมเมื่อวันก่อนอยากรู้ว่าเป็นแฟนเก่าคนต่างชาติส่งมาหรือเปล่าคะ มามีส่วนนะ
น่าจะใช่นะโดยท่านอาจารย์เออ เร็วเซ่ เข้ามาเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ ในรายการของเราในรอบนี้ เร็วเซ่ บอกให้กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน
สวัสดีค่ะสนใจดูดวงค่ะ
นะและตามด้วยคำถามครับบอกเขาร้อยสิบนาที นะ แชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม
แชร์แล้วหนูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหมคะอีกแล้วอ่ะ
คือต้องมาดูในไพ่ชุดนี้ครับต้องดูนอกรายการครับนะผมบอกแล้วนะว่าต้องดูในเนี่ยอันนี้นอกรายการนะมา คือเราไม่ดูในรายการนี้ครับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มั่วไม่ได้ครับมั่วเมื่อไหร่มันผิดครับผมอ่ะ
ของจริงไม่ดูฟรีเล่นๆนะคะ
มาครับ
ต้องมีค่าครูค่ะ
เออแชร์แล้วนัดค่ะอีกนานอีกสองวันนะจะได้รับข่าวเรื่องเงินไหมไพ่บอกไม่มีเงินปรากฏเลยครับไพ่มันบอกได้รับข่าวแต่มันไม่ได้บอกว่าเงินนะแต่ถามว่าได้รับข่าวไหมได้รับข่าวบอกได้แค่นี้นะแต่มันไม่ได้บอกเรื่องเงินมันได้รับข่าว นะมาครับนะ ติดต่อดูดวงส่วนตัว กันได้ที่ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ได้ข่าวนะ อ่ะเป้ไม่เป้ไม่ได้มีแชร์ออกให้ ไม่ดูครับเรื่องมีบุตรเราไม่ดูเราไม่ดูนะเรื่องท้องก็ไม่ดู นะ ถ้าอยากดูมาดูด้านหลังครับอันนี้เป็นคำถามที่ต้องเสียค่าครู นะต้องดูแบบไพ่พลังจิตชั้นสูงพิเศษ
อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า
นะเข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาครับ ถามเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเออไปดูที่ชมรมนะ
ชมรม
ถามเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น โดยมีท่านอาจารย์โอ
คุณเป้ท้องไม่ดู
ไม่ดู
แล้วคุณนัทดูยังคุณนัทอีกวันสองวันเนี่ย
แล้วเขาไม่แชร์ให้ด้วย ดูให้แล้ว
จะได้รับข่าวดีเรื่องเงิน
ดู ดูให้แล้วได้ข่าวแต่ว่าไม่รู้เรื่องเงินหรือเปล่าเมื่อกี้เขาติดต่อกลับมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม ภูรินแชร์แล้วจะมีเงิน
แชร์แล้วจะมีเงินเข้ามาไหมคะ เอ
มีครับ
พิวริสภูริสนะคะ
มีครับไพ่ไพ่ไพ่เงินเข้า
ควีนถือเหรียญค่ะ
อืม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะต้องเช็คเวลาจากในนี้เอานะมาครับ มา
แชร์ไปที่กลุ่มดูดวงสามกลุ่ม แต่ทำไมไม่เห็นมีผู้แชร์ขึ้นเลยคะ
ไม่เปิดสาธารณะครับแชร์แล้ว
เพราะอาจจะยังไม่อนุมัติโพสต์หรือเปล่าคะ
แชร์แล้วคิตตี้
แชร์แล้วคิตตี้สี่สิบคนรักเก่าชื่อเต้คิดยังไงกับเราคะ
ก็คิดว่าเราดีนะแค่นั้นแหละ
นี่นะ แนะนำ แชร์นะคะ ไปที่กลุ่มนะ แนะนำสามกลุ่ม ถ้ากลุ่มสามกลุ่มเนี้ย ยังไงก็ ขึ้นผู้แชร์แน่นอนนะคะ คือกลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ กลุ่มบารมีองค์เทพนะคะ เป็นกลุ่มดูดวงทั้งสามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปเป็นแอดมินนะคะ แชร์เข้าสามกลุ่มนี้ยังไงก็มีคำว่าผู้แชร์
แชร์แล้วตะจะได้รับ
แชร์แล้วตาจะได้รับมรดกไหมครับ
ยังไม่ได้รับครับสามวันนี้ครับ
สามวันนี้ก่อนนะ
กดแชร์ออกไป
เนี่ยนะคุณนักกมลเนี่ยค่ะ แชร์ stream เลยค่ะ
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เอาหกนาทีกว่าเหลืออีกสามนาที เหลืออีกสามนาทีกว่าๆนะอืม กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเราดูแค่พอหมดเวลาแล้วถ้าเราไม่มีคนคำว่าแชร์เราก็ไม่ตอบนะ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ถ้าถ้าแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีองค์เทพ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ยังไงก็มีคำว่าผู้แชร์นะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งอนุมัติโพสต์โดยแอดมิน ถ้าเกิดจะแชร์เข้าไปปุ๊บก็แชร์ได้เลย แต่คราวนี้ต้องเข้าไปเป็นสมาชิกก่อน อ่ะ ถ้าขาดช่วงอย่างนี้นะคะ ก็
เดี๋ยวอีกพักหนึ่งนะอาจารย์โอเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็ไปดูดวงเพราะว่ามันมีคิวที่ดูดวงพลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษเขารัดคิวเขาสั่งรัดคิวมาแล้วจากต่างแดนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องไปดูดวงนะครับนะอืม
อืม เอาไหมออกเลยไหม
เดี๋ยวอาจารย์โอไปไปนั่งข้างนอกก่อนก็ได้เดี๋ยวผมร้อยครบเวลาแล้วผมจะออกนะเพราะเราทำกำลังทำคลิปอยู่
นะ อ่า
นะเออนะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น แล้วตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ เอาละเข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามกิ๊กกุ๊ก กุ๊กก๊อก แฟนคิดยังไงกับเราคะตอนนี้ ชื่ออะไรอ่ะ
กุ๊ก
เอ่อกุ๊ก
แฟนเก่าคิดยังไงกับเราคะตอนนี้
เป็นไพ่พระครับวางเฉยนิ่งเฉยครับสามวันนี้ครับ นะเจ้ากุ๊กนะเออ มาครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น เอ่อไม่มีผู้แชร์ครับนะอืมคุณพัฒน์ไม่มีผู้แชร์ครับถ้าคุณมีผู้แชร์ผมก็จะตอบให้นั่นผิดกติกาคุณดูที่ปักหมุดด้านล่าง ปักหมุดด้านล่างตอบว่า จงแชร์ออกไป
อ๋อจะได้รับมรดกไหมก็ไม่มีคำว่าผู้แชร์นะเนี่ย
ก็ถึงไม่ดูครับ
แชร์แล้วครับที่ดินกำลังจะได้ทำที่อยู่อาศัยไหมคะพัด
คือไม่มีผู้แชร์ก็แล้ว
ใช่ต้องมีผู้คำว่าผู้แชร์นะคะก็คือว่าคุณต้องแชร์สาธารณะออกไปก่อนนะคะ
อืม
ถ้าแชร์เข้ากลุ่มแชร์เข้ากลุ่มที่เขาอนุมัติโพสต์นะคะหรือว่าไม่ตั้งอนุมัติโพสต์ก็ได้นะจะได้แชร์เข้าไปเลยได้เลย
อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ เราจะรออีกแค่เพียงหนึ่งนาที
กลุ่มโหราศาสตร์นั้นก็จะมีกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีองค์เทพกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะที่อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปเป็นแอดมินแล้วก็สามารถที่จะแชร์เข้าไปได้เลยนะคะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอ้ สิริ หนึ่ง ห้า และผมครับ ใครจะลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองตรวจองค์ตรวจเทพได้ตามนี้ครับ Facebook ตามนี้ครับนะอืม
แชร์ไปสี่กลุ่มแล้วค่ะขึ้นผู้แชร์ไหมคะเป้จะสอบงานราชการได้ไหมคะ
ถ้าจะสอบจริงๆมันก็ได้นะแต่มี
ได้
มีผู้ใหญ่ช่วยจะดีใหญ่นะเอาละครับไหนมีใครถามอะไรเพิ่มอีกไหม
แชร์แล้วค่ะโหนกสามีจะหย่าให้ไหมคะอุ้ย
อ๋อไม่ดูครับเรื่องหย่าข้ามไปเลยครับ
เรื่องเรื่องแตกแยกกันเราไม่ดูนะคะ
เอาเดีย
แชร์แล้วเดียปูบูชาปู่ตาอ๋อบูชาปู่ตาไฟมาบ้านจะดีไหม
ปู่ตาไฟเหรอเราก็มีนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูก็ได้ดูปู่ตาไฟมีมีมี
แม่เขาบูชาไปแล้ว
อ๋อเรื่องของเขาครับ
หรือเปล่าเลยบูชาหรือยังอะ
อัน อันนี้เป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมผมถ้าผมจะดูผมจะใช้ไพ่ชุดนี้ครับผมไม่ดูเปล่าๆข้างหน้าให้ครับผมต้องใช้ไพ่มหาเทพครับ
ต้องมีค่าครูนะคะเราไม่ได้มั่วนะเราเอาดูแบบมีค่าครูดูจริงจังนะไม่ได้ดูเล่นนะคะ
เออ เลยไม่ตอบซะ
และดูแม่นด้วยแล้วดูสื่อได้จริงด้วยเพราะอาจารย์ท็อปเนี่ย ใช้สมาธิชั้นสูงนะคะ
เลยไม่ตอบซะงั้นดีกว่าครับนะเพราะว่า
เพราะต้องมีเปิดตาที่สามด้วยนะ
อืม